พยากรณ์ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมนะครับ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 มกราคม ถึง 19 กุมภาพันธ์ของทุกปีครับ
ครับผมครับ ครับโดยทั่วไปของชาวราศีกุมนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ ความสุขนะครับกับการเข้าสังคมความสุขกับการอยู่กับครอบครัวนะครับมีความสำเร็จนะครับมีเป้าหมายร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ของชาวราศีกุมเป็นช่วงที่มีความสุขมากๆนะครับแต่เราจะไปดูซิว่ามันเป็นเรื่องของอะไรกันบ้าง นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะครับชาวราศีกุมเป็นอย่างไรครับ ในเรื่องของงานนะครับช่วงนี้ชาวราศีกุมแฮปปี้มากนะครับ คำว่าการ มีธุรกิจการขยับขยายธุรกิจนะครับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเซ็นสัญญาร่วมกันการมีคู่ค้าที่ดีการมีหุ้นส่วนที่สุดยอดนะครับแม้กระทั่งคำว่าการทำยอดทำเป้าได้นะครับ เป็นช่วงจังหวะนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ให้ขยันทำมาหากินเอาไว้นะครับชาวราศีกุมนะครับน้ำขึ้นรีบตักครับ ในเรื่องการเงินของชาวราศีกุม นะครับ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ได้ไพ่สามไม้เท้าไอ้สามถ้วยนะครับบอกถึงเรื่องของความสำเร็จเงินทองที่ไหลมาเทมานะครับเงินที่ล้นเหลือนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณคาดหวังกับเงินได้อย่างมากนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้มันบอกว่าคุณอาจจะเอาเงินไป เสียนะครับไปจ่ายเงินมากๆในเรื่องของการสังสรรค์ นะงานเลี้ยงหรือ คุณอาจจะ ซื้อของแจกชาวบ้านมากเกินไปในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คุมเรื่องรายจ่ายให้ดีคุณก็จะเหลือเงินเก็บอย่างมากมายครับในช่วงนี้ เรื่องของความรักบ้างนะครับชาวราศีกุม ชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับความรักมันบอกว่าคุณไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ นะครับมีคนมาชอบมาสนใจคุณอยู่เรื่อยๆแหละนะครับคนดีๆก็มีมานะแต่ว่าคุณเป็นคนคาดหวังสูง นะครับ เพราะนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายนะครับที่คุณคาดหวังสูงนะครับแต่การคาดหวังสูงเกินไปอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ได้ลงเอยกับใครสักที นะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับอย่าเอาคู่ของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคู่ของคนอื่นมันจะทำให้คุณไม่มีความสุขและในที่สุดชีวิตคู่ก็จะพังตามไปด้วยนะครับเพราะนั้นก็จงสันโดษจงพอใจในสิ่งที่ตัวเอง สรรหามานะครับแล้วก็มีความสุขกับเขาครับ เรื่องของสุขภาพของชาวราศีกุม นะครับชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับเนื่องจากคุณ ทุ่มเทกับเรื่องงานมากนะครับมันทำให้เกิดสภาวะของความเครียดนะครับมีโอกาสปวดไหล่ปวดหลังนะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหัวใจแล้วก็อาจจะเป็นตะคริวนะครับเพราะฉะนั้นดวงช่วงนี้นะครับก็ผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับอาจจะไปสปาไปออกกำลังกายเพื่อให้หรือโยคะเพื่อให้สภาวะของร่างกายมันผ่อนคลายแล้วมันจะดีขึ้นนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรชาวราศีกุม นะครับ ไพ่เตือนชาวราศีกุมนะครับไพ่ขึ้นมามันบอกว่า ชาวราศีกุมเองนะครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับซึ่งมาจากความประมาทเลินเล่อหรือความเชื่อใจ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าทุกสิ่งจะราบรื่นแต่คุณเองก็ต้องเปิดหูเปิดตานะครับมองทุกอย่างด้วยความระมัดระวังไปด้วยนะครับเพราะมันอาจจะเกิดหนี้โดยไม่คาดคิดเกิด ปัญหามีภาระที่ต้องรับผิดชอบอย่างไม่คาดฝันตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังครับ
ครับ นี่คือเรียบร้อยของราศีกุมแล้วนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ฟังที่เป็นเจ็ดถ้วยป่ะฮะที่พี่บอกให้สันโดษ
อ๋อสี่ถ้วย
สี่ถ้วย
ครับ ครับ
มันต้องกลับไปใช้พลัง Hermit นะพี่
ก็สี่ถ้วยเนี่ยได้อะไรมาแล้วเขามันเป็นหนึ่งถ้วยที่เข้ามาแล้วเขาไม่ happy ไง เนี่ยภาพมันขึ้นมาก็คือ จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีโชคนะ ก็คือหนึ่งถ้วยยื่นมาให้เนี่ยเขามีโชคนะแต่เขาไปคาดหวังกับสามถ้วยไง
อืม
แต่จริงๆแล้วคนเราคาดหวังอะไรที่ดีขึ้นน่ะมันได้ไงแต่ว่าเขานั่งกอดอกอยู่เฉยๆไง
อืม
คนเราถ้าอยากได้อะไรก็ต้องลุกขึ้นไปทำแต่ถ้าเราไม่ลุกขึ้นไปทำเราก็จงพอใจว่าฉัน
อืม
จะเอาแค่นี้
อืม
ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นปัญหาที่เรียกว่าจู้จี้จุกจิกขี้บ่นคาดหวังแต่กับคนอื่น พอเริ่มเป็นอย่างนี้ รอบข้างก็ไม่มีความสุขตัวเองก็ไม่มีความสุข
ครับ จบไปสำหรับราศีกุมครับ
ครับ
ต่อไป